ครับก็หลังจากที่ ควั่นเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ความยาวพอประมาณเลย ก็ประมาณนี้นะครับได้ความยาวพอประมาณแล้ว ก็ต่อไปเดี๋ยวจะทำ ขอเบ็ดนะครับ ขอเบ็ด แบบ ขอเบ็ดแบบที่หาพอจะหาได้ในป่านะครับซึ่งในป่าเนี่ยแน่นอนล่ะ ว่า ต้นหนามเนี่ย ต้นไม้ที่มีหนามค่อนข้างจะหาง่ายนี่ทอมก็เจอทอมมี่เจอเศษนะครับ กิ่งไม้ที่ มันมีหนาม นะครับเป็นน่าจะเป็นต้นของ มะขามเทศนะครับน่าจะใช่นะ ก็ ดีทอมมี่ติดเจ้า Rocky Mountain นี่มาด้วยนะครับ มีมีดเล่มหนึ่งเราสามารถสร้างอุปกรณ์ได้เกือบทุกอย่างนะครับ ดี เพื่อนๆอาจท่านสมาชิกอาจจะมองยากนิดนึงนะเคยเห็นอันนี้มันจะมีหนามอยู่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมฮะจะเป็นหนามสองเกี้ยว นะครับอยู่บนเนี้ยนะหนาม ก็จะใช้ส่วนนี้แหละ นะครับ ที่จะทำ เบ็ดตกปลานะครับทำตัวขอเบ็ดนะครับสำหรับตกปลานะครับ ก็จะเหลาเลยนะครับ เอาส่วนที่มีหนามเอาส่วนที่เป็นหนามเนี่ยไว้นะฮะ นี่ทอมมี่จะเหลาให้ด้านหนึ่ง แหลมนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเหลาให้มีตัวจับเชือกนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีหาต้นที่มีหนามแข็งแรงกว่านี้นะครับแต่ทอมมี่เพาะที่มันหาได้มันมีแค่นี้นะครับหรือถ้าหาไม่ได้เราก็หาไม้ที่ แข็งนะครับกิ่งที่แข็งกิ่งไม้แข็งๆที่มีตามันนะ บริเวณตรงตามันนะครับ เราก็เอามาเหลาให้เกิดเหมือนหนามก็ได้นะครับ แต่จะตกได้นั้นไม่นานได้นั้นมันขึ้นอยู่กับดวงครับ แต่มันก็เป็นโอกาส อย่างหนึ่งนะครับ โอกาสทางหนึ่งสำหรับ ในการเอาตัวรอด นะครับ ในการเอาตัวรอดในถ้าเกิดในกรณีที่เราหลงป่านะครับ ฝึกไว้นะครับ เผื่อยามคับขันหรือจำเป็น ก็สามารถจะทำได้นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่หนามอันนี้มันค่อนข้างจะเล็กนะครับ คิดว่ามันคงจะไม่ติด แน่เลย เอาอันใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ทำให้ดูนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเขามีจะเหลาอันนี้น่าจะอันนี้จะมีหนามที่ยาวหน่อย นะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีหนามที่ยาวหน่อยทอมมี่จะเหลาช่วงนี้นะครับ อันใหม่ นะครับ แล้วเดี๋ยว จะมาสอนวิธีการผูกทีนะครับ